การรักษาศีลนี้ก็คือการที่ไม่เบียดเบียนคนอื่น ศีลห้านี่เป็นศีลที่ พวกเรา จะต้องรักษาให้ได้ เป็นศีลที่เป็นเส้นกั้นระหว่างนรก กับมนุษย์ ถ้าหากรักษาศีลดีก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ ถ้ารักษาศีลที่ดีขึ้นภาวนาที่ดีขึ้นจิตก็จะสูงขึ้นไปเป็นเทวดา และถ้าหากทำจิตให้บริสุทธิ์ ผ่องแผ้วขึ้นมาก็จะไปถึงพระนิพพานได้การให้ทาน ก็จะไม่สูงเท่าการภาวนา เพราะฉะนั้น ที่บอกนี่บอกโยมผู้ชายบอกโยมแม่เขาด้วยว่า ต่อไปเนี่ยนอกจากทานแล้วอยากจะให้มาภาวนา อยากตรงนี้เป็นสถานที่ภาวนาปฏิบัติธรรม แล้วก็ เราอยู่จังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดที่ มีโอกาสมากกว่าคนอื่นเขา ปรากฏว่าคนทั่วประเทศหลั่งไหลกันมาตรงนี้มาก มาเพื่อมาปฏิบัติธรรม บางคนก็มา5 วัน บางคนก็มา7 วัน 3 วันก็แล้วแต่ ยกตัวอย่างพระคุณเจ้าที่อยู่ข้างเนี่ย ท่านเป็นชาวสเปน อยู่นี้จะมีพระต่างชาติอยู่สเปน2 รูป แล้วก็เวียดนามอยู่2 รูป อาตมาเองก็คนต่างจังหวัด เป็นจังหวัดคนหนองบัวลำพู แล้วก็อดีตก็เคยเป็นผู้อำนวยการกศน. สุดท้าย มันไม่มีอะไรแน่นอนได้เลย ที่สุด คิดว่าจะอยู่จนเกษียณ ปรากฏว่าปี53เป็นมะเร็งตับ คิดว่าชีวิตนี้ไม่รอดแล้ว ก็มาเจอเส้นทางธรรมเตโชวิปัสสนากรรมฐาน ช่วยเราได้มากเลย อาตมาก็รักษาหาย มะเร็งตับหายเยอะมาก หายได้น้อยนะ ส่วนมากก็จะหายจากโลกนี้ไปเลย ก็ ถือว่า เป็น ธรรมโอสถนี่รักษาได้จริง ข้อหนึ่ง ข้อที่สองก็ทำให้เราพ้นทุกข์ได้ มีชาวสเปนอยู่เมื่อวานเขาเดินทางมาจาก สเปนแล้วก็เขามาเจอกันที่แก่งคอยเป็นเพื่อนของสันติเนี่ย ของพระสันติเป็นเพื่อนของพ่อเขาด้วย พ่อเขาก็บวชอยู่ตอนนี้ แล้วเขาก็มา เพื่อรอหลวงพ่อเขาจะได้อยู่แค่3 วันแค่นั้นเองเขาจะต้องกลับไป เพราะฉะนั้นเราอยู่ใกล้แค่นี้ อยากจะให้โยมมา กราบหลวงพ่อแล้วก็มา ถ้ามีเวลานะ มาเข้ากรรมฐานมาอะไรเนี่ยเพราะว่าจะยกระดับจิตของเรา ได้สูงมากได้ดีมาก ก็ บางคนอยู่หาดใหญ่ บางคนอยู่ภูเก็ต บางคนอยู่เชียงราย เขาก็มากันหมด เราอยู่ใกล้เกลือกินด่าง ก็อยากให้มานะ อ่ะ นี่ก็เป็นข้อคิด ให้พรนะ รับพรนะโยมอ่ะ อย่าเพิ่งเทอย่าเพิ่งเท ด้วยกุศลผลบุญที่โยมได้มาทำบุญสังฆทานให้กับพระภิกษุสงฆ์ ในครั้งนี้ กุศลผลบุญนี้จงยังประโยชน์ให้กับญาติโยม โดยเฉพาะได้ ผู้ที่เกิดในวันนี้เจ้าของวันเกิดของคุณน้องหนูเนี่ยนะ ก็ให้มีความสุขความเจริญ ไม่ว่าจะทำสิ่งใดเรียนหนังสือก็ให้ประสบผลสำเร็จ ให้มีหน้าที่การงาน ปฏิบัติ แล้วก็อย่าลืมความกตัญญูกตเวทีให้กับ พ่อกับแม่ ให้กับ ชุมชนให้กับประเทศชาติ ให้กับจังหวัดสุรินทร์ของเรา ให้กับประเทศไทยของเรา แล้วก็ให้กับ ประเทศของเรา และ ทำตัวให้เป็นเด็กที่ดี ตลอดจนญาติโยมก็เช่นกันให้พบกับ กัลยาณมิตร กัลยาณมิตรคือมิตรที่ดี ให้มีสัมมาทิฏฐิห่างไกลมิจฉาทิฏฐิ และก็ ประสบผลสำเร็จทั้งชีวิตการงาน ถ้าไม่สู่ทางโลกถ้าสู่ทางธรรมก็ให้ประสบผลสำเร็จทางธรรม ขอจงได้รับผลสำเร็จทุก คนด้วยเถิด
สาธุ
ยะถาวริวหา ยม สวดน้ำยะ